เราทำให้ติดต่อกัน จิตเราก็จะ เป็นหนึ่งได้ง่าย หรือเรียกว่าเข้า สู่ความสงบได้เร็ว การรู้เบื้องต้นของใจเราก็ควรรู้อยู่ที่ลมหายใจอารมณ์หายใจนำพา ทำให้เกิดความรู้สึกตลอดเวลาทำให้เกิดความรู้สึกอยู่ตลอดเวลานี่เรียกว่าสัมปชัญญะ สัมปชัญญะเรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อม ทุกลมหายใจเข้าออก วิธีภาวนาอย่างอื่นก็ใช้ได้ ถ้าใจเราสงบ จะภาวนาอะไรก็ได้ จะเป็นสัมมาระหังหนอพุทโธ หรือกำหนดจิตล้วนๆ ก็ใช้ได้ทางนั้น เป็นอุบายของสมถกรรมฐาน ตอนนี้เราก็ไม่ให้สับสนมาก ก็ใช้พิจารณา กายหนึ่ง ใจหนึ่ง หรือดูลมหายใจไปเรื่อยๆ การดูลมหายใจเนี่ยมันก็จะขาดวรรคขาดตอนอยู่บ่อยๆ แล้วก็ดูจนกว่า ไม่ขาดวรรคขาดตอน ดูจนติดต่อกัน เป็นลูกโซ่กัน เกี่ยวกันไป ดูลมเหมือนลูกโซ่เลยเข้าก็รู้ชัด ออกก็รู้ชัดเนี่ยเป็นลูกโซ่แหละ สั้น ในหายใจสั้น หายใจยาวในลมหายใจเข้าหายใจออก จะรู้อย่างนี้เรียกว่ารู้ชัดในลมหายใจเข้าออก พุทธเจ้าทรงปฏิบัติ ทำความเพียรในการดูลมหายใจของพระองค์จนสำเร็จ อัปปนาสมาธิฌาน จนจิตของพระองค์นั้นเข้าไปถึง อรูปฌานจนปล่อยวางได้หมด เหลือแต่จิตเหลือแต่กาย คนเราไม่มีอะไรก็เหลือแค่จิตแค่กาย เรามาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีอะไร สมบัติเราก็กายกับจิต นอกนั้นก็เป็นภายนอกหมด จะเป็นคน ที่เรารักก็ดี คนที่เราไม่รักก็ดี จะเป็นญาติเป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนฝูง หรือเป็นแก้วแหวนเงินทองบ้านเรือนทรัพย์สมบัติ ยานพาหนะต่างๆ ก็เป็นภายนอกหมดขณะนี้ ไม่มี ไม่ใช่ของเราเป็นภายนอกของอาศัย ถ้ายึดว่าเป็นของเราก็เหมือนของเรา ถ้าเราไม่ยึดก็ไม่ใช่ของเรา เพราะมันของนอกกายนอกใจ แต่สิ่งที่ติดตัวเราไปทุกคนทุกแห่งก็คือกายกับใจ อันนี้คือสมบัติของเรา ที่เรามีติดตัวเราไม่มีนอกนั้นไม่ใช่ เสื้อผ้าก็ยังไม่ใช่เลย เสื้อผ้าก็สมบัตินอกกาย ก็มีกายกับใจที่เราจะมองเห็น สมบัติมนุษย์ก็มีเท่านี้ ที่จะเอา ถ้าติดตัวไปจริงๆก็ไม่มีอะไร ก็มีศีลทานภาวนา ใจสงบ นอกนั้นก็ไม่ใช่ นอกนั้นก็เป็นของกาย ของกายก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ในโลกนี้ เอาไปไม่ได้ ก็พยายามพิจารณาบ่อยๆ หรือกำหนดรู้ความตายเป็นอารมณ์ ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นของเรา ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นของเขา ของเราของเขาก็มีอันเดียวกัน เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน อันนี้เราก็ต้องพยายามทำความเพียร พยายามมีสติกำหนดรู้ มีอุบาย ที่จะทำจิตของเราให้อยู่กับกายได้บ่อยๆถ้าจิตอยู่กับลมหายใจก็ไม่คิดอะไรอดีตก็ดับอนาคตก็ดับ ดับที่ลมหายใจ ถ้าเผลอลมหายใจก็อดีตก็เกิดอนาคตก็เกิดปัจจุบันก็ดับทุกข์กับความคิด สุขกับความคิด แต่ที่จริงแล้ว ความคิดนี่มันไม่ใช่เป็นสุขความคิดนี่เป็นตัวทุกข์เขาเรียกตัวสมุทัยแต่ถ้าไม่คิดน่ะเป็นสุขวางเฉยน่ะเป็นสุขสงบ ความสงบนี่มันมีความสุขพอหยุดคิดอดีตอนาคตอยู่แต่ปัจจุบันว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ นั่งอยู่นอนอยู่เดินอยู่หายใจอยู่คิดนึกอะไรอยู่ให้รู้ปัจจุบันอย่างนี้ ว่าขณะนี้เรากำลังเป็นอะไรอยู่ พอขณะนี้เรากำลังมีลมหายใจอยู่ก็รู้ว่ามีลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่ หรือขณะนี้เรากำลังปวดเมื่อยอยู่ หรือขณะนี้กำลังง่วงเหงาหอนอนอยู่ หรือขณะนี้เรากำลังฟุ้งซ่านรำคาญใจอยู่ หรือขณะนี้เรากำลังคิดเรื่องปัญหาต่างๆอยู่ เอาอดีตมาเป็นปัญหาบ้างอนาคตเป็นปัญหาบ้าง หรือขณะนี้เรากำลัง จิตใจว่างอยู่ สงบอยู่ ก็รู้ปัจจุบันว่าขณะนี้เรากำลังเป็นอะไรอยู่ทำอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ อันนี้เราก็ต้องพยายาม ทำสติติดต่อไปให้รู้ไปตลอด เผลอก็ตั้งต้นใหม่เผลอก็กลับมาพุทโธใหม่ธัมโมใหม่สังโฆใหม่ รู้ตัวใหม่ทำสติใหม่ การปฏิบัติในเมืองการตั้งสติอยู่ตลอดเวลาหรือว่ากลับมาตั้งตนใหม่ตลอดเวลา นี้เราก็ต้องพยายามคิดถึงพระพุทธเจ้า คิดถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยสำเร็จด้วยวิธีใด พระเจ้าเสด็จสำเร็จสมาธิพระพุทธเจ้าตั้งใจแน่วน้อยแน่วแน่ คิดว่านั่งถ้าเราไม่สำเร็จคืนนี้ก็จะไม่ลุกจากตรงนี้แม้แต่เรื่องร่างกายจะเหือดแห้งหายไปก็ปล่อยให้ตายไปเลย เพราะท่านทำใจเป็นหนึ่งเด็ดเดี่ยวไม่วอกแวกแล้ว จึงได้นั่งอยู่ได้นานๆตลอดคืนถึงเจ็ด วัน สำเร็จแล้วอยู่ได้เจ็ดวัน เสวยวิมุตติอยู่เจ็ดวัน แต่กว่าจะได้เสวยวิมุตติท่านก็ต้องทุกข์ทรมานมาหกปี แต่พอได้รับสมาธิจากอานาปานสติพระองค์ทำกำหนด ลมหายใจได้แล้วพระองค์ก็สงบ ไปจนที่สุด ถึงจิตว่าง จิตดับ จิตหลุดพ้น นี่ก็ว่า สิ่งที่ลงทุนมาก็ได้ผล ไม่มีอะไรจะสุขเท่ากับจิตที่หลุดพ้น จิตที่คิดนึกนั้นมันยังไปอยู่ในความคิดว่าเป็นสุข แต่ที่จริงมันก็เป็นความทุกข์ เพราะจิตที่ยังต้องมีการพลัดพรากจากกัน ต้องเสียใจ ต้องร้องไห้ ต้องโกรธ ต้องเกลียด ต้องรักชัง อยู่ในวงของโคจรของความอิจฉาริษยา มีการชิงแย่ง แข่งแย่งชิงดีกันอยู่ตลอด ไม่มีใครปล่อยวางได้ นี่เขาจะเป็นวงโคจรของความคน มีทุกข์ หรือว่าคนมีความคิด ไม่ใช่หยุดคิด แล้วมีความอยากกระสับกระส่าย จะทำให้ใจเราไม่ปล่อยวาง อันนี้เราก็ต้องสร้างพลังสมาธิของเราให้เกิดขึ้น แล้วก็หัดพิจารณาว่าไม่เที่ยงไปหมดทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ไม่ได้มันดับไปทุกอย่างที่เกิดขึ้น จะเป็นรูปเราก็ดีกายเราก็ดีใจเราก็ดี ความคิดเราก็ดี รูปคนอื่นก็ดี ความคิดคนอื่นก็ดี ก็ไม่มีอะไรเป็นหลัก มั่นคงสักอย่างเดียว นอกจากปล่อยวางให้ดับเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าท่านสำเร็จเพราะเรื่อง ทำจิตใจมั่นคง แน่วแน่กับการ ที่ดูลมหายใจยนตลอดสว่าง จะจับยากลมหายใจ พอละเอียด คนก็จะจับยาก ถ้ามีสติน้อยก็จะเผลอหลับไปเรื่อย จะไปคิดโน่นคิดนี่อยู่เรื่อย คนที่มีสติปัญญาเข้มแข็งจึงจะจับลมหายใจได้ ก็ไม่ใช่ยากไม่ใช่ง่าย ก็ต้องอาศัยทำความพยายาม ทำบ่อยๆระลึกบ่อยๆ เพียรอยู่เรื่อยๆ สม่ำเสมอ ก็สามารถช่วยให้รู้ได้เห็นได้เข้าใจได้สงบได้ เข้าถึงความรู้จริงๆได้ คิดอะไรก็กลับมาตั้งต้นใหม่พุทลมเข้าโทลมออกพุทโธผู้รู้ พุทโธผู้ตื่นผู้เบิกบานใจกลับมาตั้งสติรู้กายหนึ่งใจหนึ่งต่อไป ปล่อยวางให้หมดไปอดีตอนาคตไม่ต้องไปสนใจ นั่งตรงนี้ก็ภาวนาตรงนี้ นั่งตรงนี้ก็สงบตรงนี้ รู้ตัวอยู่ตรงนี้แล้วจิตเราก็จะปล่อยวางได้หมด รู้กายหนึ่งรู้จิต คิดอะไรหรือรู้จิตเป็นหนึ่ง รู้แล้วก็เฉยรู้แล้วก็ละรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็ ตั้งกลับมาไว้ที่ลมหายใจของเราอยู่เรื่อยๆ ไม่ปล่อยจิตไปคิดไกลตัวเองให้เห็นตัวเองรู้สึกตัวเองอยู่ตลอดเวลา จิตเราจะถูกฝึกให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเผลอตัวก็ไปคิดเรื่องอดีตบ้าง เผลอตัวก็ไปคิดอนาคตบ้าง นั่นคือเรียกว่าเผลอโมหะ กลับมารู้ตัวเองก็ดับอดีต ดับอนาคต รู้ปัจจุบันว่าขณะนี้เรากำลังนั่งอยู่หายใจอยู่ จำตัวเองได้อยู่ รู้สึกตัวเองอยู่ พยายามกลับมาตั้งต้นอยู่เรื่อย ไม่ปล่อยใจไปไกลตัวเอง พยายามตั้งคอตรงๆ คอไม่ค่อยจะตกก็จะหลับ พยายามดูคอตัวเอง เหยียดคอกลับมาคืนมาให้ตรงๆ พยายามไม่ปล่อยคอให้ตกลงไป พอลืมลมหายใจลืมภาวนาคอมันก็หลับไป ตอนนี้มีสติมันก็ไม่หลับ เพราะยังมีภาวนาอยู่คอก็ไม่ตก พยายามกลับมาสู่ที่เดิม คิดอะไรก็กลับมาสู่ที่เดิมมารู้กายรู้ใจอาการสามสิบสองของเรา ผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นไม่ลืมตัวเองนั่งอยู่หายใจอยู่ การพิจารณาลมหายใจเราเบื้องต้นดูเรียบละเอียดร้อนเย็นต่อไปก็ไปดูจิตตัวเองคิดดีคิดไม่ดีสุขทุกข์สงบไม่สงบก็จะปรุงแต่งออกมาอันนี้เราก็รู้กายกับรู้จิตของเรา พยายามพิจารณาตัวเองเห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเส้นเอ็นโครงร่างโครงกระดูกของเราพิจารณาเห็นตัวเองนั่งอยู่หายใจอยู่ มีกายอย่างไรก็รู้จักตัวเองอย่างนั้น พยายามดูตัวเองเห็นตัวเองอยู่เรื่อยๆ พิจารณากายเวทนาจิตธรรมรู้ว่าคิดอะไร รู้ว่าคิดอะไรก็เฉยคิดดีก็เฉยคิดไม่ดีก็เฉย พยายามดูอยู่ตลอดเวลาว่าคิดอะไรนึกอะไรสงบอย่างไรไม่สงบอย่างไร เราพิจารณาวิตกวิจารอยู่ตลอดเวลา พยายามให้กลับมารู้ตัวเองอยู่เรื่อยไม่ลืมลมหายใจไม่ลืมความคิดตัวเองว่าคิดอะไร สอดส่องดูภายในใจของเราในกายของเรา พิจารณาตัวเองอยู่ทุกลมหายใจของเรา การทำสมาธิพอสงบแล้วเราก็หัดพิจารณาตัวเองพิจารณาผม ขนเล็บฟันหนังเนื้อเส้นเอ็นโครงร่างโครงกระดูก หัวใจปอดตับไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารเก่าใหม่น้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำดีน้ำมันสมองน้ำเสลดน้ำลายพิจารณาเห็นกายภายในของเรา จิตเราจะได้ละตัวตนความยึดมั่นตัวตนออกไปว่ากายเรากายเขาเป็นอย่างไร พิจารณากายตัวเองเรื่อยไปพิจารณาผมขนเล็บขนหนัง ถ้าเราไม่ถูไม่ซักไม่ล้างไปนานๆผมเราก็สกปรกเป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็น โรมาขนขนทั่วตัวเราไม่ถูไม่ล้างไม่ชำระต่อทิ้งนาน ขนเราก็สกปรกเป็นของไม่สะอาด ฟัน เล็บ หนัง ถ้าไม่ถูไม่ล้างไม่ชำระปล่อยทิ้งนานฟันแล้วก็สกปรกเป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็น ถ้าโจหนังหนังหุ้มรอบกายของเราถ้าไม่ถูไม่ล้างไม่ชำระเลยหนังก็สกปรกเป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็น พิจารณาผมขนเล็บขนหนังเป็นของปฏิกูลเป็นของไม่สะอาด ความยึดมั่นว่าตัวเราตัวเขาจะได้เบาบางลงไป เห็นกายตามความเป็นจริงเห็นจิตตามความเป็นจริง พิจารณาเรื่อยไปจนถึงเป็นธาตุสี่ ธาตุกายของเรามีส่วนแข็งคือร่างกาย เนื้อกระดูกเป็นธาตุดินส่วนแข็ง ส่วนเหลวเป็นธาตุน้ำส่วนตึงไหวเป็นธาตุลมส่วนอุ่นเป็นธาตุไฟ แล้วบางส่วนก็เป็นอากาศธาตุ แล้วความคิดนึก ก็เป็นวิญญาณธาตุธาตุรู้ พิจารณาอย่างนี้แล้วจิตของเราก็จะได้เบาบางความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราตัวเขาออกไปเห็นว่าเป็นธรรมดาธรรมชาติไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรแก่ไม่มีอะไรเจ็บไม่มีอะไรตาย มีแต่เรื่องการปรุงแต่ง ของร่างกายเกิดขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในที่สุด ตามวาระตามอายุไขของเขา เพราะเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พิจารณาให้เป็นธาตุสี่ก็ได้ ว่ากายเราเป็นธาตุสี่จริงหรือเปล่า เหมือนกันทุกคนหรือเปล่า คนที่ตายไปแล้วก็เหมือนคนเป็นก็เป็นธาตุเช่นเดียวกัน คนที่อยู่ก็เหมือนกับคนที่ตายเพราะเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเหมือนกัน พิจารณาให้เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม พิจารณากายตัวเองพิจารณาความคิดตัวเองเป็นไงเบาบางลงไหม ใจของเราภาวนาแล้วจิตไปอยู่ที่ไหนจิตเราเป็นวางเฉยไหม เห็นตามความเป็นจริงไหมรู้จักธรรมชาติที่แท้จริงคือร่างกายเราหรือยัง รู้จิตคิดนึกของเราได้ตลอดเวลาแล้วหรือยังถ้ารู้ก็จะเป็นผู้ถึงธรรมะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ที่การรู้เท่าทันจิตของเรา หรือไม่หลงกายของเราเห็นว่ากายนี้ต้องเกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กัน ไม่มีใครหลีกหลบไปได้จะเกิดแก่เจ็บตายก็เห็นตามความเป็นจริงต้องเป็นงานทุกรูปทุกนามพยายามตั้งกายให้ตรงตั้งหน้าให้ตรงเหยียดคอให้ตรง ถ้าคอต่ำแล้วก็จะหลับไม่รู้ตัวตัวหลังคดก็ไม่ จะทำให้จิตของเรา ไปสู่อดีตทำให้เราหลับไม่รู้ตัวทำใจสบายๆปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างให้เหลือรู้แค่กายหนึ่ง ใจหนึ่งกายเดียวใจเดียวไม่ปล่อยใจไปคิดอย่างอื่น ให้เห็นผมขนเล็บขนหนังเนื้อเส้นเอ็นโครงร่างโครงกระดูกให้น้อมเข้ามาติดที่ตัวตลอดเวลา ไม่ปล่อยส่งจิตไปที่อื่นไกลตัวเอง การทำใจเราก็เป็นเครื่องรู้อยู่แก่ตัวเองเรียกรู้ใจตัวเองรู้กายตัวเองเป็นรู้เฉพาะตนปฏิบัติเฉพาะตน ใครทำให้เราไม่ได้เราต้องรู้เองเห็นเองจึงจะเข้าใจการทำใจสงบก็ขึ้นอยู่กับตัวตั้งสติตั้งจิตให้มั่นคง <coughs> พยายามตั้งจิตให้มั่นคงไม่วอกแวกไม่ปล่อยจิตให้สับสายไปคิดเรื่องเก่าเรื่องใหม่ ไม่กังวลไม่ปริโภทพยายามมีขันติมีความอดทนมีความพยายามคือความเพียร เมื่อเราทำอย่างนี้ต่อต่อกันไปจิตเราก็จะค่อยปล่อยวางได้ทุกอย่างอันนี้เราก็ต้องพยายาม ตั้งจิตแน่วแน่ให้มั่นคงไว้จะต้องพยายาม อดทนต่อสู้กับความปวดเมื่อยต่อสู้กับความง่วงเหงาหอนอนต่อสู้กับความขี้เกียจขี้คร้านต่อสู้กับความฟุ้งซ่านรำคาญใจหดหู่ท้อถอยเป็นนิวรณ์สกัดกั้นไม่ให้เราบรรลุถึงความสงบใจเมื่อบรรลุเข้าถึงอารมณ์วิปัสสนา ก่อนจะเลิกนั่งสมาธิแผ่เมตตาแบ่งบุญกุศลกับคุณบิดามารดา ครูอาจารย์ปู่ย่าตายายมิตรสหายทั้งหลายทั้งเก่าทั้งใหม่ ให้แก่พระอินทร์พระพรหมยมบาลและแก่รุกขเทวดาเปรตอสุรกาย <coughs> สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายสัตว์ใดมีทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์สัตว์ใดมีสุขให้สุขยิ่งไป แผ่เมตตาไม่มีประมาณก่อนจะเลิกนั่งทุกครั้งไป ทำความรู้กายใจของเรา แผ่เมตตาเสร็จแล้วก็ทำความรู้สึกทั่วตัวเคลื่อนมือขวาทีละน้อยละน้อยวางที่เข่าด้านขวา เคลื่อนมือซ้ายมาวางที่เข่าด้านซ้ายยกมือขวาขึ้นมาระหว่างหน้าอกยกมือซ้ายขึ้นมาประนมมือแบบดอกบัวตูม ตั้งใจอธิษฐานทำจิตใจให้ตั้งมั่นในคุณงามความดีที่พึงปฏิบัติ ธรรมะยิ่งขึ้นไปตั้งใจอธิษฐานบารมีของเราจะสำเร็จดังที่ตั้งใจ